สวัสดีค่ะพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปัญปัญ ลั่าเพลิน OFFiCIAL นะคะหึผู้ใดน้อนั่นคืองามแท้
สวยไหม
นางเอกมาสมัครใหม่บ่น้อนี่น้ออืมไปทักทายเพิ่นกันนะพี่น้องเนาะ
อืม
โทษนะจ้ามาถึงถ่ายโปสเตอร์บ่จ้าหรือจั่งใดมาสมัครใหม่บ่
มาสมัครงานใหม่ค่ะ แต่ว่าใส่แบบเต็มยศมาเลยค่ะ
ชื่อชื่อว่าจั่งใดจ้า
ชื่อว่าน้องปุ๋ยจ้ะ
น้องปุ๋ย
อายุสิบแปดปีค่ะ
แปดปี
แม่นค่ะ ทางบ้านยากจนค่ะ
มา
อยากมาเป็นนางเอกหมอลำหาเลี้ยงครอบครัวค่ะ
มาแต่วงใดค่ะ อ๋อมาหาเลี้ยงครอบครัว
แม่นค่ะ อยากมาสมัครแต่บ่ได้บ่ได้อยากมาสมัครสาวน้อยเพชรบ้านแพงเดะค่ะ
สมัครไสซั้น
อ่า อั่น เพชรบึงกุยน่ะจ้ะ ที่มี อั่น หัวหน้าปุ๊กลุกเป็น เป็นไอ้ผู้จัดการวงน่ะค่ะ
อยากมาสมัครเพชรบึงกุย
แม่นค่ะ
อั่น คือทันได้เห็นหัวหน้าเพิ่นจักเที่ยอยู่
หัวหน้าเพิ่นไปไสแล้วเนาะค่ะ
เพิ่นว่าเพิ่นป่วยเพิ่นอยู่ในห้องเพิ่นบ่ออกจากห้องจักเที่ย
โอ้นั่นล่ะค่ะสิมาสมัคร
โอ้ อันนี้มามาแคสการแสดงกับบอสก่อนแม่นบ่คะรึจั่งใด
วงเพชรบึงกุย แม่นค่ะ แม่น
ชื่อปุ๋ย
แม่นค่ะ
ป๊าด คือผู้จบผู้งามแท้น้องปุ๋ย
เป็นตาผ่านบ่ค่ะ
พี่น้อง
อันอันอันนี้แม่นพี่ปันปันบ่ค่ะ
แม่นค่ะ อู้ มีคนจำได้ดีใจ
โอ๊ยตัวจริงงามเนาะค่ะ แม่นนางเอกสาวน้อยเพชรบ้านแพงแม่นบ่ค่ะ
แม่นค่ะ
ป๊าดคือผู้งามแท้เนาะค่ะป๊าดเอื้อยเพิ่นผู้งามแรงค่ะพี่น้อง
ป๊าด เอาฝากเนื้อฝากตัวนำกล้องแหน่แหม
ฝากเนื้อฝากตน อั่น นำพี่ปันปันแหน่เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้แม่นพี่ชมพู่บ่ค่ะ
แม่นค่ะพี่ชมพู่ตอนนั้น
อุ๊ย เป็น FC เลาค่ะ
หนูหนูเป็นน้องหนูเป็นน้อง
เป็น FC อั่นพี่ชมพู่ค่ะ
จะกลับแล้ว
โอ
ฮะ
ป๊าดตัวจ้ริงเพิ่นผู้งามเนาะค่ะเนาะ
พรุ่งนี้สิบเอ็ดโมง
ป๊า
แล้วไปลูกแล้วไปหนู
ด อันนี้อันที่เพิ่นอั่นสิออกเพลงอั่น
เสร็จแล้วค่ะเพราะว่าคุยหัวกันแล้ว
อันนี้ที่เพิ่นสิออกเพลงผัวป๋าก็งามโลดแม่นบ่ค่ะป๊าดตัวจริงเพิ่นงามเด้อจ้ะเอื้อยเนาะฝากเนื้อฝากตัวแหน่เนาะค่ะน้องหาแต่สิมาสมัครใหม่ค่ะ
สิบแปดปี
สิบแปดปีค่ะ
เอ้าจริงจังวะเนี่ย
เอาเดี๋ยวว่าไป
เป็น อั่น เป็น idol เพิ่นค่ะ
นี่เด้อเพิ่น
เป็นไอดอล
อ่ะลองเพลงด้วย
เพื่อนเป็นไอดอลไม่ใช่เป็น
ที่ว่าเพิ่นอั่นว่า
เออเพลงซิงเกิลใหม่ล่าสุดเนี่ย
ซิงเกิลใหม่ล่าสุดเพิ่นนั่นผัวป๋าก็งามโลดแม่นบ่ค่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
งามงามเบิ่งผู้บักงาม
น้องน้องสาวไอ้พี่ป๊า
อันนี้ซื้อปุ๋ย
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
นี่น้องปุ๋มปุ๋ย
น้องปุ๋มน้องถุงปุ๋ย
มันหัวมันหัวมันหัว
โอ๊ยขอไม่ได้ว่าพูดนะ
มาตอนแรกอ๋อคนมานอกผู้ใดวะตอนแรกคิดว่า
บอคิดอยู่
ต้องมีไผสักคนล่ะ
ไม่ว่ะว่าจะเสียงมันเหมือนไง
ในวงในวงสักคนที่บ่แม่นหมอลำล่ะ
เสียงมันเหมือนไง
มาแต่ง
เสียงมันเหมือนไงก็เลยเอาไปบ้างมาก็เลยบังคับค่ะ
มีคนมีเขาบอกปะพวก
คุยคุยงานอยู่กับพี่เอ
แสดงว่าท่านแล้วเธอรอไป
ขอบคุณ
ไม่ดูชุดก็รู้เลยว่า
ก่อน
ห้องคือพี่ออนไง ก็คือยังไงก็อยู่ด้วยกันกับพี่ออนไง
ได้เห็นนั่นตัวจริงพี่ชมพู่กับพี่ปันปันแล้วค่ะ แค่นี้ก็นอนหลับสบายแล้วค่ะ
เออ
ตอนนี้คือเหลือ
น้องมาสมัคร น้องมาสมัครมาอายุสิบแปดปี
แล้ว FC อยากบอกว่าอยากเทียบอยากเทียบรัศมีกับปันปันหน่อย
คันแมันมาบางเว้นก็สิได้ถ่ายโปสเตอร์พอดีเนาะ
FC บอกว่าอยาก
คันมาบางเว้นนี่ก็สิได้ถ่ายโปสเตอร์พอดี
ปัน
ใช่โปสเตอร์ไม่ถูก
FC บอกว่าอยากเทียบรัศมีหน่อยเลยมา
ไม่ค่ะ ไม่เทียบค่ะ เพราะว่ารู้ว่าวันนี้ปันปันเช็ดหน้าเรียบร้อยแล้วทุกคน
ไม่แต่ว่าวันนี้แต่ว่าวันนี้ชุดปันปันมีแต่ชุด
พี่เขารู้ว่าปันปันเช็ดหน้าแล้วไง หน้าปันปันไม่รอดแล้วตอนเนี้ยเหมือนจะร่วง
ไปที่ไหนไม่รู้
บ่คิดว่าตัวจริงพี่ปันปันจะสวยแล้วก็จะ
แต่ว่า location เดี๋ยวค่อย
คำนี้ปันปันต้องเป็นคนเบาค่ะ
แต่ง ว่าพี่ปันปันตัวจริงน่ารักมากนะคะตัวน้อยๆเองทำไมดูอยู่ในทีวีในช่อง YouTube มันตัวใหญ่กว่านี้คะ
ตัวใหญ่กว่านี้มันขยายค่ะ
น่าน่าจะขยายแต่ว่าตัวจริงน่ารักมากเลยค่ะ ตัวเล็กค่ะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ฝากอ่าบ้านฮักสีม่วงด้วยนะคะ
เบ้ยหัวจะหอดบาสีม่วง มาสมัครไหม เอมคือรู้รายละเอียดลึกหลาย
เอาทำไม
FC ของแท้
เสีย โอโอ FC ของแท้
FC ตัวจริง แม่นคันหูลึกหูป่านนี้คือ FC ของแท้เลย
แม่นค่ะ ค่ะ แล้วก็จำได้ด้วยค่ะว่าเมื่อวานนี้เป็นวันเกิดของพี่ปันปันค่ะ
ป้า
ป๊า
ว้า
ด
เลิศ
น่าสงสัยจะได้ก็รู้ลึกปานนี้แบบหรือว่า
อืม อันแม่เจ้าเป็นผู้ใดถามมึงดูถามเข็นเอาความจริงมึงก็ดู
ตัวจริง FC ตัวจริงคือจั่งใด นั่น
อยากจะหมดเลย
ฟังเสียง
สวัสดีค่ะพี่น้อง <laughs> สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่พี่พี FC สาวน้อยเพชรแพงทุกคนนะคะ
อีหยังเข่าสิ
มื้อนี้นะคะปุ๊บปั๊บก็ได้มาแต่งยิ่งให้พี่น้องเบิ่งแล้ว
แต่ก่อนที่มัน
ขับรถดีๆเด้อ
จ้าขับรถดีๆจ้าจ้าไปเร็ว
ตัวจริงเพิ่นบ่งามนะคะเนาะสีชมพู
งามเบิดทุกคนล่ะ
แต่ว่าตอนนี้แน่นแห้งค่ะแน่น
กินหยังค่ะจั่งแน่นน่ะ
หายใจก็บ่อิ่มบ่แม่นมันแน่นแน่นบักคักเลยเบิ่งนี่เฮ็ดอยู่อยู่
หมายถึงชุดหรือว่ากินข้าวอิ่ม
ชุดชุดชุดแน่นแฮง
โอ้
นมก็บ่มี
ใส่ชุด อื้อ ผู้ใดนี่ ชุดผู้ใด
ชุดน้องอ่อน
น้องออน
น้องอ่อนแต่งหน้าทางนี้ให้ ไอ้นั่นท่านไอ้อันก็เชอร์มินแต่งตรง
เชมิน
ป๊าด
นี้ เชอร์มินกับน้องออนแต่งให้หมดเลย แต่ว่ามันยื้อแล้วสองชั่วโมงแล้ว
แต่ว่าแม่ก็ภูมิใจภูมิใจได้แม่ก็อยากได้ลูกเขยแบบนี้
เบิ่งมุมนี้ก็งาม
แม่อยากได้ลูกเขย
มองมุมนี้ก็แม่นก็งาม
ฮัลโหลค่ะ
เสียงบอกเลย
ฮัลโหลค่ะว่าซั่น
ชุดแม่ ชุด
สุด
ชุดใส่แต่งหน้าชุดเสียงรับโทรศัพท์
อะไรนะ ยังยังยังค่ะเดี๋ยวโทรไปอยู่ยังบอสนะเสียงรับโทรศัพท์ตรงเนี้ยนิดนึงค่ะ เพราะว่าเฮียโทรมา
เมียทางไหน
อะอ๋อไอ้เพื่อนสาวค่ะเพื่อนสาวโทรมา
อ๋อเพื่อนสาว
เพื่อนสาวจเพื่อนจอยโทรมา เพื่อนจอยโทรมา เพื่อนจอยถามว่าไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าหรือยังโทรหาหน่อย
เพื่อนจอย
ใช่ค่ะเพื่อนจอยโทรมา
หมายถึงเพื่อนจอยคือเพื่อนดื่มเพื่อนเที่ยวใช่ปะ
เพื่อนดื่มเพื่อนเที่ยวค่ะ
ไม่ใช่ชื่อจอย
ไปลันลากับผู้ชาย เวลาไปลันลากับผู้ชายก็ไปกับเพื่อนคนนี้แหละค่ะ เพื่อนจอย
อ๋อ
ใช่
มหกเล่นละลาแล้วเหรอมหกปีหนึ่งนี่ละลาแล้วเหรอ
อุ้ยมสี่ก็เที่ยวได้แล้วค่ะทุกวันนี้ อุ้ยนี่หนูเที่ยวตั้งแต่อยู่ปหกเลยค่ะ
อุ๊ย โอ้โห
โอเค
ซ้อมเนาะเป็นการซ้อมการทำงานกลางคืน
ฝาก ฝากน้องใหม่ด้วยนะคะ บ้านฮักสีม่วงฝากด้วยนะคะ
อันนี้เป็นบ้านฮักสีอะไรคะเนี่ย
อันนี้ อันนี้บ้านฮักสีเขียวค่ะ
สีเขียว
อ่าไอเอ่อไอไอไอเข็มเนาะค่ะ เป็นบ้านฮักสีเขียวมันว่าเขียวเขียวอ่อนๆนะคะ
ค่ะ โอ้
บ้านฮักไอปันไอน้องออมแอมก็เป็นสีเขียวอ่อนๆบ่ค่ะบ้านบ้านฮักปุ๊บปั๊บก็เป็นสีเขียวค่ะ
เอียงคือมีอ่อนมีแก
เขียวขี้ม้า
เขียวแก่
เฮ้ยเขียวขี้มาก
บอสตาฟก็บ่ไปใส่จักเทียมือนี่เฝ้าแตะปับมือนี่
เออคน
ที่รักวางเสียที่รัก
อยากไปเปลี่ยนสถานแล้วบอสเห็นก็ดู
เอาคุกเข่าขอแต่งงานมีพระเอกกับนางเอกวิ
ไม่บอกว่าเลยว่าไงคือจะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆแหวนแหวน
แหวนแหวน
จับดีๆนะทุกคน
แหวน
ปันปันจับดีๆนะหนึ่งสองสาม
แหวน บ่เคยถอนเลยค่ะตอนนี้
เกาบูรี่
เดี๋ยว
ไม่ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาอีกรอบหนึ่งดิ
เขาบูรี่มองนี่
หนึ่งสองสามไม่ออก
ท่านบอกหันท่านบอก
อุ้ยขั้นแหนวนี่ไม่แต่ว่าพี่นะก็บ่ค่ะบ่แต่งสีพวกพี่กับฮู้ได้ว่าพวกเธอนะ
เดี๋ยวจะเปลี่ยนเรื่อง
ต้องแบบต้องผ่านอหย่างมาเนี่ยเพราะว่า
อันนี้อะไร
มันลำบากมาก
ขนตามันหนักแฮง
อันนี้หมักด้วยสาหร่ายสบายรู้ได้เหรอ
แล้ววันหนึ่งย่ำขึ้นเวทีบ่มันก็แนมเนี่ยขนาดพี่ปั๊บบ่ได้ขึ้นเวที
อันนี้ขนาดแต่งบางๆนะเนี่ย
แม่นแล้วก็แนมบ่ค่อยชัด แล้วนางเอกกับพระเอกเขาแต่งทั้งคืนแล้วก็ใส่ขนตาทั้งคืนพี่คิดดูขนาดหนูใส่แค่นี้หนูยังหงุดหงิด
เธอจะเปลี่ยน
แล้วยืนบะนี่
รำคาญหนักเลย
ยืนกับสุดนักๆบะนี่
แม่น
เธออยากเธอจะเปลี่ยนเรื่อง
พี่อันนั้นนั่นเนี่ย
อันนี้คือพี่แอดมินตุ๊บตับนะคะ ทุกคนอย่าเข้าใจผิดว่าเป็นนางเอกใหม่มานะ เพราะว่าปันปันจะตกงานขอร้อง งามกว่าปันปันอีกเนาะรูปร่างผิวพรรณพุ่นนะเอ้ยสุดยอด
คนมาขายอยู่แล้วก็กักเนาะ
แม่นค่ะ
แล้วถาบอสสิไปเขา
สอดแจกกักคนละ
หนูกะจะไม่ให้ใครถ่ายนอกจากบอส
ก็บ่ให้ไป
ผู้งามอีหลีค่ะ
แต่บอสประชุมอยู่ค่ะ
เรางาม อันสิเมื่อเอฟซีก็บอกว่าส่งให้บอสเราเห็นก่อน
ให้บอสเห็นก่อนแล้วถามป้าครับ
ถึงจะไปเปลี่ยน แล้วก็เลยนางอึดอัดอยู่ขึ้นสิแตก
ค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปแล้ว ขอบคุณพี่ตุ๊บตับมาก
ว้า
ๆ นะคะ เสิร์ฟความหวานให้พวกเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ